สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โปรดในความงามของธรรมชาติ การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธาร รวมถึงชนิดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ต่างๆ เพื่อให้วัฏจักรของธรรมชาติเป็นไปอย่างสมดุล มีพระราชดำรัสในหลายโอกาส ให้ทุกคนได้ร่วมกันอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่างๆ ไม่ให้สูญหาย วันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2535 ระหว่างทอดพระเนตรงานจัดนิทรรศการและการประกวดกล้วยไม้ในงานกล้วยไม้เอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 4 ที่สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ หรือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบัน ได้มีพระราชดำรัสถึงกล้วยไม้ที่มีความสวยงาม ซึ่งนับวันจะสูญหายไป ขอให้มีการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ไทยไว้ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2536 มีพระราชดำริกับพลโทยิ่งยศโชติพิมาย แม่ทัพภาคที่ 3 ยศและตำแหน่งในขณะนั้น ในการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารี ซึ่งเป็นกล้วยไม้ไทยที่หายาก และใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทย เนื่องจากถูกลักลอบเก็บออกจากป่า ส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมสนองพระราชสวนีในการสำรวจกล้วยไม้รองเท้านารีใน 17 จังหวัดภาคเหนือ โดยพบในพื้นที่ตำบลแม่อุคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารี อินทนนท์ ตามพระราชดำริที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในปีพุทธศักราช 2536 เป็นแห่งแรก เพื่อทำการเพาะขยาย และรวบรวมกล้วยไม้สกุลรองเท้านารี เพื่อการอนุรักษ์และนำคืนสู่ธรรมชาติ ต่อมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้กราบบังคมทูลถวาย รายงานความก้าวหน้า และขอพระราชทานขยายโครงการในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมจัดตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช 2547 โครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริทั้งสองแห่ง ได้ดำเนินงานสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีสายพันธุ์ต่างๆ ทำการศึกษาวิจัยด้านพฤกษศาสตร์ และขยายพันธุ์นำกลับคืนสู่ป่าธรรมชาติเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ ปัจจุบันมีกล้วยไม้ไทยสกุลรองเท้านารี และสกุลอื่นๆ รวมจำนวน 62 ชนิด 3,650 ต้น และนำกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว 10 ชนิด จำนวน 600 ต้น นอกจากการเพาะขยายพันธุ์แล้ว โครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริ ยังมีการปลูกจิตสำนึกแก่ราษฎรในพื้นที่ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารี เป็นการช่วยลดปัญหาการลักลอบเก็บออกมาจำหน่าย พร้อมกับการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ซึ่งจะทำให้ราษฎรมีรายได้จากภาคการท่องเที่ยว และเห็นถึงคุณค่าของกล้วยไม้รองเท้านารี รวมถึงพันธุ์พืชพื้นถิ่นอื่น ๆ ที่จะมีส่วนในการดึงดูดนักท่องเที่ยว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงรักในสมบัติทางธรรมชาติที่ล้ำค่าของประเทศไทย มีพระราชปณิธานที่จะให้คนไทยได้รับรู้และตระหนักถึงความสำคัญ คุณค่า ความงาม ของทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ และร่วมกันรักษาไว้ให้คงอยู่สำหรับอนุชนรุ่นหลัง ที่จะได้เห็นได้ชื่นชม และเป็นสมบัติที่สืบทอด คงอยู่คู่แผ่นดินไทยต่อไป